อันนี้ก็ปวกกินอันนี้ก็วงเอาแหวงหลังคาก็หัว น้ำก็บ่มีใส่ไฟก็บ่มีสักสายนั่นมีแต่ภาระทั้งนั้น กำแพงก็ล่มอยู่พุ่น ไผว่าสบายถ้วยก็ละกลางก็เราอยู่เหียนใบไม้ก็โลนมัดมือมันเป็นกวดอยู่บ้าน โอ้
รถจะไปรถ
ไปพิจารณาเบิ่งห้องส้วมกับประตูจักสิพังบ่พัง
ว่ามีคนไปจุดเทียน
กันแล้วแต่เพิ่นละมองหัน
มีลูกน้องไปจุดเทียน
มันก็มีสารพัดสารเพล่ะจะถามว่าอาตมา คำว่าปุ๊บ อาตมาคิดโยงสิ อยู่ไสมันก็ตาย เนาะกันมีเวรมีกรรมคิดกันเขาสิมาฆ่าเขามาตีหัวเขาสิมายิงเขาสิมาวางยาใส่ร้ายถ้ากรรมอาตมามีกับเขาอาตมาขอ อนุญาตคืนให้เขาแต่ภพชาติใดเฮ็ดกับเขาถ้าอาตมาเคยตีหัวคนตายเคยยิงคนตายให้เขามาเอาชีวิตอาตมา คือกรรมด้วย ระงับด้วยการจอง ไม่จองกรรมจองเวรให้เขาไปชีวิตนี่ถ้าผู้ใดเอาไปแล้วนี่มีประโยชน์อย่างที่ไรอาตมาคือยังไปอยู่ในป่าในเขานี่ตั้งจิตอธิษฐานอย่างใด ถึกเสือกินถึกน้นขาอดเขาตายอย่างใกล้อธิษฐานออกมาร่างกายข้าพเจ้านี่ถ้าผู้ใดมีประโยชน์ พวกสิงสารสัตว์พวกนกหนูปีกแล้วก็พวก เสือสร้างหรือว่าเสือพวกที่มันกินสัตว์ทำให้มีประโยชน์ข้าพเจ้าขออธิษฐานร่างกายข้าพเจ้านี่ให้ประโยชน์แก่สัตว์ที่มีกินอย่างที่ได้มันก็ได้กุศล งั้นบอกอธิษฐานถ้าเขาตายปุ๊บถึกเสือกินปุ๊บวางจิตไปเลย อย่างที่ไล่ชีวิตนี้กูก็ได้เฮ็ดประโยชน์แล้วร่างกายก็ยังมีประโยชน์ คนเฮามันตายยังเผาถิ่มซื่อๆพื้นมันตาย ยังเอามา ก่อฟืนให้แสงสว่างหุงต้มให้เฮาได้มันบอก สัตว์ตาย ยังมาเป็นเนื้อหนังมังสาเป็นอาหารให้มนุษย์ตัวใดผักตาย ยังไม่เป็นประโยชน์ตั้มกินกับแกงบักพริกมันตายเอามาจำไม่ ประโยชน์แก่มนุษย์ยังชีวิตเพื่อยังชีวิตอยู่ มาเป็นข้าวปลาอาหารเป็นเลือดเป็นเลือดลมไม่นี่ให้ไว้ได้แล้วเขาตายนี่เขาสั่งอย่างกันไปเลยนอกจากเขาถิ่มซื่อๆนั่นแหละพระพุทธองค์จึงบอกว่า เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย เขาว่าเป็นเจ้าของชีวิตมันบ่คือเจ้าของเลย ชีวิตเป็นของสรณชน มรรคผลนิพพานอยู่ฟากใดฟากตาย ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเฮ็ดนี่มันบ่แม่นเรื่องล้อเล่นเด้อาตมาไปศึกษาไปอ่านเบิ่งหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟงหลวงปู่หลวงปู่ทรงหลวงปู่ชา จังซี่ ฟังเพิ่นแล้วนี่ฟังบ่แม่นโกโก้รู้เอามาเว้าเท่ๆได้บัดต้องลงมือเฮ็ดได้บัด เมื่อชี้คนอื่นให้ทำดีแล้วตัวเองต้องทำดีด้วย พระพุทธองค์เพิ่นบอกว่าปุ๊บ เราจะสอนในสิ่งที่เราทำได้เราจะสอนในสิ่งที่ประพฤติปฏิบัติได้ อาตมาก็ไม่ได้ไปอวดอ้างว่าเจ้าของมีอภิญญาจังสั้นหอได้จังซี่ ไม่ได้ไปอวดอ้างเพราะว่าหยังหู้เจ้าของดีศักยภาพเจ้าของดีอวดอ้างอิทธิฤทธิ์ คุณวิเศษไม่มีตน ปั๊บตั้งแต่ทุกกฎฮอดปจิตตี ถึงปาราชิก ขาดจากความเป็นพระเลย มันไม่เป็นเรื่องง่ายเลยสำหรับบริศึกษาธรรมและวินัย ธรรมและวินัยเท่านั้นที่เป็นสิ่งจรรโลง ถ้าไม่มีธรรมและวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แสดงไว้บัดต่อไปสาวกเขามาแก่ สิบัญญัติกันเองเฮ็ดไปตามเอง แน่คำว่าศาสนาเนี่ย ศาสนาเนี่ยคือคำสั่งคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เนี่ย เพราะว่ามื้อนี้อาตมาสิบ่เว้าในเรื่องพระสูตร บางทีเฮาสิบ่เข้าใจในสำนวนของพระพุทธเจ้านะ เว้าให้เฮาเข้าใจเนี่ยก็คือพระพุทธองค์มานั่งเว้ากันจังซี่ มีคนมาฟัง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไปศึกษาในพระสูตรนี่ พระพุทธองค์เนี่ยพุทธกิจของพระพุทธเจ้า ตื่นขึ้นมานี่บิณฑบาต แม่นบ่ ยามกลางเว็นเฮ็ดหยัง แสดงธรรมให้สาวก ให้พระให้ภิกษุภิกษุเณร ให้แก่คหบดีคนมาเข้าเฝ้าพระราชายามกลางคืนแสดงธรรมให้ เทวดาให้พระอินทร์พระพรหมคนมาถามปัญหาเป็นอย่างพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลก31ภพภูมิเพิ่นขึ้นไปสอนมั้ย เชื่อบ่เชื่อก็ตามแต่ในศาสนานี้ สิ่งที่อาตมาเข้ามาสู่ศาสนานี้ที่แรกอาตมาก็คือทุกคนนี่แหละบ่เชื่อ เมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันยิ่งเห็นเหมือนกับเราจะเดินทางเนี่ย เดินทาง บางสิ่งบางอย่างเนี่ย สมือเห็นเนี่ยคือจังเฮา เบิ่งไทยทอดอยู่อินเดีย เห็นอเมริกา แต่ว่าไปอีหลีมันเป็นจังซั่นบ่สิ่งที่เขาถ่ายเข้ามาเห็นเนี่ยในทางทีวีนี่ หนึ่ง สิ่งที่เราเห็นบางสิ่งบางอย่างนี่ปริยัติเนี่ยมันเป็นลักษณะคือจังเราเห็นในทีวีแต่ว่าเขาไม่ได้ไปจริง แต่ว่าการปฏิบัตินี่เหมือนกับเขาไปเบิ่งอเมริกาจริง โอ้ความเป็นอยู่บ้านก็เป็นสิ ตราบใดที่เราไม่เดินจิตเดินมรรคเดินผลนี่ บ่สร้างคุณงามความดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่จิตมันก็อยู่ที่ใจ สังเกตแต่ของบ่ บางครั้งก็เป็นพรหมบางอารมณ์ก็เป็นมารบางการก็เป็นยักษ์ ในจิตของเราในแต่ละคนนี่มันมีหมด โกรธเป็นหยังคติที่ไป มันเกิดมันดับ อิจฉาเป็นอะไร ความโลภเป็นหยัง เนี่ยมันมีที่ไปคติคือที่ไปของวันเนี่ยที่เกิดที่เกิดที่เจอกันอยู่เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมคือการ พิจารณาตัวเอง 84,000 ธรรมขันธ์เจ้าสิอ่านพระไตรปิฎกเล่มนั่นเล่มนี่เจ้าสิไปเขาภูเขาผาเขาพงเขาธรรมเจ้าสิไปหาครูอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ ถ้าตราบใดไม่กลับมาดูตัวมาดูตน ธรรมะที่แท้จริงอยู่ที่ตัวเราธรรมะที่เป็นเงาอยู่ที่ตัวหนังสือ นั่นตราบใดถ้าเราไม่มาศึกษา ชีวิตจิตใจของเจ้าของไม่มีการเข้าถึงธรรม มนุษย์ทุกคนเปรตอสุรกาย กลับไปจากเฮานี่ล่ะ ไปจากเป็นมนุษย์นี่แหละ ทำดีอย่างนี้ทำชั่วอย่างนี้เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ไปแล้วไปได้อัตภาพเป็นเปรตเป็นวิสัยสัตว์นรกอสุรกายบ้าง เปรตมีเจ้ากรรมพวกนี่คือคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเราเชื่ออย่างตั้งมั่น ศึกษาอย่างตั้งมั่นอีหลี ไปเป็นสวรรค์ ทาง สุคติเป็นที่ไป ในศาสนาเพิ่นสอนแล้วทำบุญอย่างนี้ได้ไปเป็นเทวดาชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ ฝึกจิตสมาธิเข้าถึงฌานเข้าถึงอภิญญาไปเป็นพรหม อรูปพรหม พรหมที่มีรูปบ่มีรูปนี่ในศาสนาท่านสอนไว้หมดแล้ว เหลือแต่เราเนี่ย จะเฮ็ดบ่เฮ็ด อาตมามาสั่งมาสอนมาบอกมากล่าวอาตมาไปสวรรค์จิตตรงนี้อาตมาไปผู้เดียว ไม่มีใครแทนกันได้ความเกิดความเจ็บความแก่ความชรามีไผซื้อขายกันได้ เป็นสัจจะจริงไหม ผ่านไป 2,500 ปี ความเจ็บความปวดความเมื่อยความล้า ความทุกข์ความสุขมันซื้อกันได้บ่เขาเรียกว่าเป็นทรัพย์ภายใน คุณงามความดีโจรก็ปล้นไปบ่ได้ ไฟก็ไหม้บ่ได้อัคคีภัยทั้งหลายทั้งหลายนี่บ่ได้หมด เพราะฉะนั้นแล้ว ที่อาตมา มาเว้าเรื่องนี้ก็คือ พระพุทธองค์นี่ สิสอนอยู่ในเรื่อง บ่จักเรื่องเขาเรียกว่าในพระไตรปิฎกเขาเรียกว่าอนุบุพพิกถา พระพุทธเจ้าสิสอน ขึ้นไปตั้งแต่ ง่าย เป็นอันดับ1 2 3 4ขึ้นไปจนถึงซึ่งสูงสุด คำสอนสูงสุดของพระพุทธเจ้าคือหยังภาษาบ้านเฮาก็คือนิพพาน ในศาสนาอื่นไปเบิ่งโลด เขาก็มีสวรรค์มีเทวดงเทวดา มีดีมีชั่วสอนคือกันหมดแต่สิ่งที่เขาไม่มีคือ ศาสนาพุทธสอนไม่ให้มาเกิดคือนิพพานไม่ให้มาเกิด พระอรหันต์เพิ่นย่านหยังเพิ่นบ่ย่านตายเพิ่นย่านเกิดเมื่อเกิดเกิดมันมีหยัง นี่ล่ะเอามาหมดนี่เมื่อเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานอสุรกายก็ตามกำลังบุญเท่านั้น บุญสิไม่เป็นใจแค่หยังอัตภาพหยังเทวดา เป็นเทวดา ช้างเขาเป็นหยังตายในช้างไปเป็นพรหมลูกของผม31ภพภูมิ พระพุทธเจ้าเพิ่นเวียนไปหมดแล้ว คือว่าไง31ภพภูมิ เพิ่นเคยไปเกิดมาด้วยกำลังบุญอย่างนั้นด้วยกำลังบุญอย่างนี้ทำบาปอย่างนั้นทำบาปอย่างนี้31ภพภูมิบ้านนี่มาจับอย่างไตรลักษณ์ สวรรค์มันเที่ยงบ่พรหมมันเที่ยงบ่มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย วนกันอยู่นี่ พรหม หมดผลบุญไปตรงนรกได้บ่ไปได้ เทวดาพระอินทร์ไปตรงนรกได้บ่เทวดา ไปหลงกามอารมณ์เป็นทิพย์ นะ เสพกามอยู่หันบริทำบุญกุศลหมดไปไปตกเป็นเปรตเปลี่ยนวิสัยสันต์อะไรเปลี่ยนไปได้ทั้งนั้น แต่พระพุทธองค์ศาสนาเนี่ยจะสอนให้บอกว่า คนที่ไม่ไปอบายเลยมีบ่มีวิธีบ่ มี ท่านต้องเข้าถึงโสตปยังคะ คือเข้าถึงโสดาบัน อริยบุคคล นี่เป็นสมมติสงฆ์ไม่ใช่อริยสงฆ์สงฆ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าของไรเบื้องโลก เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติจริง ปฏิบัติสมควรทักขิณาทาน ควรทำการอัญชลี ควรกราบควรไหว้ เป็นเนื้อหน้าบุญของโลกมีตั้งแต่นี่โสดาบัน โสดาบันมรรคโสดาบันผลสทาคามีมรรคสทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหันตมรรคอรหันตผลเมื่อเรียนวิชาในพระพุทธเจ้าแล้วในศาสนาอื่น นี่ ปริญญาอยู่8ใบทางอยู่8ใบ ต้องรู้ซึ้งถึงอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรค เราจะไปหาความสุขถ้าเราไม่เรียนรู้ทุกข์ก่อนตราบใดก็บ่พอ ทุกข์ สุขมันอยู่หลังความทุกข์เมื่อเรียนรู้ทุกข์เข้าใจทุกข์เหตุเกิดแห่งทุกข์แล้วเมื่อทุกข์เจือจางลง สุขมันสิเข้ามา ความสงบมันสิเข้ามา สังเกตเบิ่ง เขาจะไปแล่นหาความสุข มันมีบ่อันจริงแต่เราฮี ความสุขในโลกีมีได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวความสุขที่ยืนยาวต้องเข้าถึงธรรม เมื่อเขากำจัดสุขกำจัดทุกข์เหมือนแล้วปุ๊บ มันเกิดจากหยังเกิดจาก เหตุจังที่เฮาบ่เฮ็ดแล้ว กำจัดเหตุแห่งทุกข์สาเหตุแห่งทุกข์แล้วบาดนี่มันลดลง สุขมันเกิดจากการที่ทุกข์นี่ลดลงเข้าใจบ่ เข้าใจมาปุ๊บมันเกิดความสงบ ความร่มเย็น นั่นแหละที่เขาให้เขาหมายว่าสุขเนี่ยสุขของนักบวชมีอะไรบ้างสุขของคฤหัสถ์สุขด้วยโลกีวิสัยมีอะไรบ้าง หนึ่งสังเกตจากของมนุษย์เขาต้องการอย่าง โลกธรรมแปด ลาภยศสรรเสริญสุข ต้องการอะไรบ้างพระพุทธเจ้าบอกว่าสุขในส่วนนี้มันเป็นเที่ยงหรือว่ามัน ไม่เที่ยง สุขจากการมีรถสุขจากการมีเงิน สุขจากการมีบ้าน สุขจากการมีหน้ามีตาในสังคมสุขจากการมีตำแหน่ง กามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา อยากเป็นอะไรบ้าง อยากเป็นกำนันอยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหารอยากเป็นนายกอยากเป็นพระเจ้าแผ่นดิน นี่เขาเรียกว่าการตัณหาความอยากมีความอยากเป็น ใหญ่ขึ้นพุ่นไปปุ๊บทำบุญมาปุ๊บอยากอะไรอยากพอใจในภพพอใจในชาติ อยากไปเป็นพระอินทร์อยากไปเป็นพระพรหม ตัณหาทั้งนั้น กามตัณหาภวะตัณหาวิภวตัณหาความทะยานอยากความอยากมีความอยากเป็น เนี่ยมันตัวใหญ่มันละเอียดเข้าไปอีก ทางไม่ศึกษา อยากมาเกิดโอ้เป็นพระอินทร์มีวิวาทั้งสี่เนี่ยในเขาบอกว่าเนี่ยเขาท่านได้ศึกษาอนุบุพพิกถา ไล่ไปตั้งแต่เรื่องทานนกถาศีลนกถา สักถาคือการทำทานรักษาศีลสิได้ไปเกิดเป็นบุญไปเกิดเป็นเทวดาเทวดาเมื่อไปเกิดเป็นเทวดาแล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่ามันมีความสุขจริงมีความเป็นทิพย์จริงมีความละเอียดจริงแต่ว่าโทษมันก็มีอยู่นะ มองทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องมองเห็นคุณและโทษของมัน เนี่ย บานี่ สักกายคถาเนี่ย กามมาทีนวะกามนี่มันมีอะไรบ้างที่เราไปลุ่มไปหลงนี่มันบ่มีแค่ในของพวกนี้ในกามมันเป็นทิพย์บ่มีแค่ในกามคุณทั้งห้า อยากมีรถอยากมีบ้าน อยากมีเมียสวยอยากเสพในกามมารมอยากกินของวงคนหวานอยากกินของแซ่บในทั้งหูทั้งตาทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายทั้งใจได้กินของหวานๆเกิดความพอใจนอกจากทุกข์นอกจากสุขเกิดอะไรบ้าง ในสัญญาของเขาเนี่ยในขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้ฟังเสียงเพราะได้เสียงนุ่ม ได้ฟังเสียงบ่นุ่มได้กินหอมๆกามอันเป็นทิพย์ พวกเทวดาทั้งละเอียดก็เฮาอีก แต่ว่ามันมีโทษในบ้าน เฮาเสพเนื้อหนังมังสาเฮามีเสพสัมพันธ์ทั้งผู้หญิงผู้หญิงนี่ เฮาเสพหยาบๆไปเทวดานี่เขานึกถึงกันเสพทางอารมณ์เสพทางจิต รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ย วิญญาณบ่แม่นที่เฮาเข้าใจกันว่าเมื่อตายแตกกายทำลายขันธ์ไปแล้ว ไม่ใช่มีใช่ตัวใช่ตน